สวยเราแต่ไม่สวยเขา หากจะพูดถึงเรื่องการจัดสวนนะครับ ส่วนใหญ่เจ้าของสวนก็ จะจัดตามแบบที่เราชอบ แต่ประเด็นคือ คนที่มาเห็นหรือว่าเป็นเพื่อนเป็นแขกบ้านแขกเมืองมาบ้านเรา เขาอะ จะชอบในสิ่งที่เราจัดไหม อ่ะ เดี๋ยวมาดูคอนเซปต์นี้ครับว่ามีแนวคิดหรือวิธีการปฏิบัติต่อสวนที่เราจะจัดยังไงบ้าง Let's go สวัสดีนะครับ สวัสดี FC เจเรรีแลคซ์ทุกท่านเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาด้วยคอนเทนต์ที่ว่าสวยเรา แต่ไม่รู้ว่าจะสวยเขาไหม หมายถึงสวนที่เราจัดนั่นแหละครับ ในความคิดเราอะเนาะ เนื่องจากเจ้าของบ้านเวลาทำสวนหรือว่าจัดทำอะไรสักอย่างเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะยึด ความรู้สึกของเรานั่นแหละครับ ก็คือความชอบ เราน่ะชอบ แต่คนอื่นมาเห็นไม่รู้ว่าเขาจะชอบไหมอ่ะ มาดูกันครับว่าอย่างแรกคืออะไรบ้าง อย่างแรกเลยนะครับ ในแนวคิดพี่เลก็คือ ต้องโปร่งและโล่ง โดยเฉพาะบริเวณทางเดิน หมายความว่าเวลาเดินเข้าออกหรือว่า มา ดูสวนมาเสพในเรื่องของ ความร่มรื่นของสวนเนี่ยจะต้องไม่ ทุลักทุเลจนเกินไปหรือเรียกว่ารกนั่นแหละครับ ก็จะต้องมีพื้นที่ให้เห็น มองปาดตามาปุ๊บแล้วสะดุด ยิ่งมุมนี้ครับพี่เลก็มีความรู้สึกว่าไม่ได้เยอะอะไร เนื่องจากเป็นตัวบ้านนะครับ ตัวบ้าน แล้วก็ แต่งแค่ขอบเล็กๆนะครับ เล็กๆ ไม้พุ่มเตี้ย สามารถ เห็นในเรื่องของหินนะครับ หินที่ มีเรื่องของมอสเข้ามา เนาะ อย่างน้อย ฝั่งนี้เนี่ยมันจะเป็นการผสมผสานกันระหว่างไม้พุ่มเตี้ยแล้วก็หิน ดูแลง่ายนะครับ เข้าถึงง่าย ไม่ต้องมานั่งกังวลเรื่องของ ยามหน้าฝน เพราะว่านี่ครับ เวลาฝนตกเนี่ย ถ้าเรามีไม้ ใบใหญ่ๆเนี่ย แรงของน้ำที่หล่นลงมาเนี่ยจะทำให้ใบไม้เสียหาย ดังนั้น การมีไม้พุ่มเตี้ยแบบนี้ก็จะเป็นการป้องกันความเสียหายของไม้ด้วยครับ แต่มีข้อเสียนี่ครับ ข้อเสียก็คือ ไม้เลื้อยนะครับ ไม้เลื้อยที่เกาะแบบนี้นี่ไงตัวอย่างนะครับ อีพิด่างขาวนะครับ นี่ บางคนก็ ชอบที่มีไม้ปีนผนัง แต่ปัญหาคือผนังเขาก็จะทิ้งร่องรอยแบบนี้ เอาเป็นว่า ผู้ที่ชอบความ เรียบร้อยความสะอาดของสีบ้านก็ไม่แนะนำนะครับ แต่สำหรับใครที่มองว่าอ๋อมันคือสวน <laughs> มันคือสวน อย่างน้อย มีไม้เอาไว้เกาะระหว่างเดินชมสวนอันนี้ก็ไม่ว่ากันอยู่ที่ความชอบนะครับ อันนี้คือข้อแรกเลย โล่งโปร่งในทางเข้า อย่างที่สองสามารถดูแลได้ทั่วถึงและ สะดวกต่อการ เข้า เช็คต้นไม้สภาพต้นไม้ว่า น้ำถึงไหมปุ๋ยดีไหมใบเป็นอย่างไรบ้าง อันนี้คือตัวอย่างที่ผิดนะครับ ผิดตรงไหนนี่ผิดตรงนี้ครับ ตรงนี้จะไม่ควรมีกระถางใดๆ นะครับไม่ควรมีเลย งั้นเดี๋ยวมาดูที่ถูกต้องเป็นยังไงครับแป๊บนึง ทีนี้มาดูที่ถูกที่ต้องคืออะไรอย่างแรกเลยนะครับจะเห็นในเรื่องของพื้นนะครับพื้นที่เป็น หินคลุกหรือหินก่อสร้างนะครับที่ ถือว่าโดดเด่นนะครับพื้นสวยแล้วก็ไปเห็นขอบ แนว กั้นที่เป็น เหมือนร่องเอาไว้ปลูกต้นไม้เนี่ยฮะ มันจะเห็นส่วนแบ่งชัดเจนเลย กรณีที่มีไม้เล็กๆอยู่ขอบถ้าทำได้นะก็จะสวยเลยเช่นพวกหนวดปลาดุกนะครับหรือว่าไม้ตระกูลเฟิร์นถ้าขึ้นนะเนี่ยแบบนี้ครับ ไม่มีอะไรมาเกะกะเวลามองดูสายตา ก็จะเห็นในส่วนของพื้น กับขอบ ที่เอาไว้เป็นแนวต้นไม้ แล้วที่สำคัญเวลาเข้ามาดูใกล้ๆสามารถ นี่ครับเห็นไม้ที่อยู่โซนลึกได้เวลาจะให้ปุ๋ยให้น้ำ เพราะถ้าเกิดมีกระถางเล็กๆหรือสิ่งกีดขวางตรงนี้ จะทำให้เราไม่สามารถดูแลต้นไม้ภายในหรือ ดูรายละเอียดต้นไม้แต่ละต้นได้นี่แหละคือองค์ประกอบในการ จัดสวนที่ดูแบบเรียบง่ายและเข้าถึง เดี๋ยวมาดูองค์ประกอบต่อไปนะครับเป็นไปได้นะครับในสวนควรจะมี ก๊อกน้ำแบบนี้บางคนอาจจะใช้ timer หรือว่าเดิน ท่อน้ำนะครับแต่ การมีก๊อกน้ำแบบนี้ก็จะทำให้เขาเรียกว่าอะไรดี เลือกรดเฉพาะจุด ที่ดีและทั่วถึงเนาะสภาพไม่ควรจะมีของวางเกะกะแบบนี้แล้วก็สายยางควรจะจัดเก็บให้เรียบร้อย แบบนี้ครับ เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อย แล้วก็สวยงามด้วย ถ้าเสริมเป็นไปได้ถ้าอยากแต่งนะครับตรงนี้ควรจะ หาแผ่นไม้สวยๆนะครับมาครอบเพื่อที่จะไม่ได้เห็น หรือมีอ่างน้ำด้วยยิ่งดีอันนี้คือเสริมนะครับ เมื่อกี้พูดถึงก๊อกน้ำใช่ไหมในสวนพี่เล่มี2จุดนะครับเนี่ยจุดนี้ ก็เอาไม้มาบัง ท่อ PVC แต่จริงๆตรงนี้ถ้ามี อ่างน้ำด้วยก็จะเท่ไม่เบาเดี๋ยวจะหามาให้นะครับ ให้ตัวเอง <laughs> มุมไม้ใหญ่ไม้ล้อมที่สะดุดตาของพี่เลคือมุมนี้นี่ครับ ต้นนี้คือต้นพยุงนะพยุงพี่เลมีทั้งหน้าบ้านหลังบ้าน ใครจะถือเคล็ดหรือไม่ถือก็ได้นะพยุงหน้าพยุงหลังแต่ถ้ามองว่ามันเป็นประโยคหรือภาษาที่ดีในการมีคนช่วยพยุงมีแบ็คที่ดีก็เอาไปปลูกกันที่ชอบคืออะไรเพราะว่าพี่เลใช้วิธีการลดหลั่นแบบนี้ครับเริ่มจากพื้นก่อน พื้นนะจริงๆพื้นก็เป็นหินแม่น้ำผสมกับหินก่อสร้างธรรมดานะครับแล้วก็ใช้ในเรื่องของหินฟองน้ำ ลดหลั่นกันเริ่มจากไซส์ใหญ่ก่อนนะครับไซส์ใหญ่ แล้วก็ไล่เลียงไป ระหว่างนั้นอาจจะมีไม้ ที่ เอาไว้ทำให้พื้นมัน soft ลงนะครับ เป็นไม้เลื้อย วิธีการปลูกไม้เลื้อยจุดนี้ก็เป็นเลียนแบบธรรมชาติครับ ก็คือนี่ครับ ตัวนี้เป็นพวงคามนะครับ อันนี้ก็เป็น ฟิโล เป็นมอนครับ เป็นมอนเลื้อยนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นไพลโซนี่ฮะ ก็ใช้เขาขึ้นแต่งตามเลียนแบบธรรมชาติ แล้วก็จะมีเฟิร์นข้าหลวงเกาะอยู่เนี่ย มุมนี้ก็ ทำให้ดึงดูดสายตาเวลาคนเข้าสวน เพราะว่าเป็นการเลียนแบบธรรมชาติหรือสวนป่านะครับ บริเวณนี้เป็นบริเวณที่พี่เลนั่งดื่มกาแฟแล้วก็นั่งคิดโปรเจกต์งานอะไรต่างๆอยู่ตรงนี้ครับบ่อยมาก เป็นพื้นที่หลังบ้านนะครับ ดังนั้นช่วงสายๆเนี่ยจะเป็นร่ม เนาะ ช่วงบ่ายก็ไม่มีปัญหาครับ เพราะว่ามีไม้ใหญ่ 2-3 ต้นที่บังแสงอยู่ แล้วก็นี่ฮะ ก็จะมีเรื่องของผ้าใบ ช่วงหน้าฝนก็จะกันในเรื่องของน้ำที่มันกระเซ็นมาทีนี้เริ่มจากการที่ออก จากตัวบ้านจะเป็นแบบนี้ครับ ที่พี่เลชอบ แล้วก็เป็นสไตล์ที่อยากทำ เอาเป็นว่าก็ไม่รู้ว่าถูกหลักการจัดสวนไหม แต่พี่เลเริ่มจาก เริ่มโปร่งใช่ไหมครับ โปร่งแล้วมองเห็นสวน ตรงนี้อาจจะบังสายตาเพื่อสร้างความสนใจว่าเฮ้ย หลัง มอนสเตอร่าต้นนี้หลัง จัง ต้นนี้แล้วข้างในมีอะไรเนี่ยฮะ วิธีคิดของพี่เลก็จะเริ่มประมาณนี้ แล้วที่ชอบนะฮะ ตรงนี้ก็คือเริ่มจากความโปร่งก่อน พาเราไปสู่สวนก็เห็นได้ว่า ตรงนี้ถ้าเป็นไปได้ถ้าเป็นหินฟองน้ำมีงบประมาณเนี่ย ตรงนี้จะดีมากๆเลย เคยมีแนวคิดอยู่เหมือนกันว่าจะลองใช้ปูนนะฮะหรือซีเมนต์นั่นแหละครับ เอามาแต่งโดยที่ก็ยังยึดขอบตรงนี้ นะครับ เป็นโครง แต่แค่ว่าใช้ซีเมนต์ทำให้เขาเป็นเหมือนหินเทียมอะไรประมาณนี้นี่ฮะ ดึงพวกเราพาสวนเข้ามาแบบนี้ อันนี้คือเสนอในมุมที่พี่เลมองว่ามันน่าจะเข้ากับหลักการจัดสวน และง่ายต่อการเห็นต้นไม้ด้านในเห็นแบบไหนครับนี่มันเป็นระยะแค่ประมาณเมตร เนาะประมาณ80เซนหรือเมตรหนึ่งที่เราสามารถเข้าไปดูนะครับต้นไม้รดน้ำดูความชื้นความแห้งว่าไม้ได้น้ำครบไหมมันดูแลง่าย นะครับทีนี้ส่วนที่อยากจะเพิ่มเติม ถ้าเป็นไปได้ก็คือเป็นไม้พุ่มเตี้ยหรือว่าไม้กระถางเล็กๆก็ได้ให้เข้ามาตัดขอบกับ ไม้ ที่ ลดหลั่นสเต็ปแบบนี้นะครับหรือแม้กระทั่งด้านในอาจจะมีแท่นหรือว่าชั้นที่เสริมให้มันดู แน่นหนาขึ้นเป็นโซนที่แบบเหมือนเชิญคนเข้าสวนนี่ครับในสวนที่ พี่เล มองว่าไม่น่าจะต้องทำอะไรเพิ่มส่วนด้านหลังหรือที่อื่นๆเนี่ยก็ยังไม่อยากโชว์หรอกครับเพราะว่ายังไม่เสร็จสมบูรณ์เนื่องจาก การบริหารจัดการไม้ที่มีกับพื้นที่ที่มีเนาะเอาเป็นว่า เพื่อนๆก็ลองดูนะครับเอาไปเป็นไอเดียหรือถ้าเพื่อนๆคนไหนมีเทคนิคหรือไอเดียที่เสริมเพิ่มเติมจากคลิปที่พี่เลนำเสนอแนะนำได้เลยนะครับจะเป็นพระคุณมากๆเพราะพี่เลเองไม่ได้ร่ำเรียนเรื่องวิชาจัดสวนมาใช้แค่ความชอบถึงเป็นคอนเซปต์ของคลิปนี้ไงครับว่า สวยเราแต่อาจจะไม่สวยหรือถูกใจเขา ดังนั้นก็เลยเอาแนวคิดในเรื่องของความโปร่ง ความโล่ง แล้วก็การเข้าถึงมาเป็นไอเดียเสริมให้กับเพื่อนๆอ่ะถ้าชื่นชอบคลิปนี้ฝากเป็นกำลังใจด้วยการกดไลค์กดแชร์หรือคอมเมนต์กันด้วยนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตาม ทั้งเก่าและใหม่ด้วยนะ วันนี้เท่านี้ก่อน บ๊ายบาย สวัสดีนะครับ สวัสดีครับ